โรงเรียนบ้านแค่ดอนหนองบัว ตั้งอยู่เลขที่ 33 หมู่ที่ 4 ตำบลเบิด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ 5 ไร่ 2 งาน 64 ตารางวา เขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้านคือ บ้านแค่ดอน หมู่ที่ 4 บ้านหนองบัว หมู่ที่ 9 ปรัชญาการจัดการศึกษา สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญ โรงเรียนบ้านแค่ดอนหนองบัว งามทั่วบริบทสะอาด แหล่งเรียนรู้ธรรมชาติฝายวังแคน ดินแดนเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่งานแกะสลัก เชิงประจักษ์ผลสัมฤทธิ์ เอกลักษณ์ ไหว้สวย ยิ้มใส อัตลักษณ์ โดดเด่นงานแกะสลักผักผลไม้ ผู้บริหารโรงเรียน นายธงชัย สอปัญญา รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแค่ดอนหนองบัว จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 10 คน จำแนกเป็นรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ 1 คน ข้าราชการครู 5 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และภารโรง 1 คน จำนวนนักเรียนรวม 64 คน จำแนกเป็นระดับปฐมวัย 15 คน ระดับประถมศึกษา 49 คน การบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านแค่ดอนหนองบัว ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีการกระจายอำนาจ การบริหารจัดการตามระดับการศึกษา 3 ระดับ ได้แก่ ระดับปฐมวัย ระดับช่วงชั้นที่ 1 และระดับช่วงชั้นที่ 2 ทั้งนี้การบริหารจัดการอยู่ภายใต้วิสัยทัศน์ที่กำหนดร่วมกันที่ว่า โรงเรียนบ้านแค่ดอนหนองบัว มีภูมิทัศน์บริบทสะอาด แหล่งเรียนรู้ธรรมชาติฝายวังแคน นักเรียนมีคุณธรรม ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตระหนักในคุณค่า หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีสุขภาพแข็งแรง มีความรู้ และทักษะตามเกณฑ์มาตรฐาน ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาตามศักยภาพ จากเป้าหมายในการจัดการศึกษาที่กำหนดร่วมกันดังกล่าว โรงเรียนบ้านแค่ดอนหนองบัว ได้นำมาเป็นหลักยึดในการดำเนินการบริหารงาน 4 ด้านดังนี้ 1. การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านแค่ดอนหนองบัว จัดการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เกิดการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ควบคู่กับการจัดกิจกรรม ที่ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม เน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ ทักษะการดำเนินชีวิต มาใช้ในการพัฒนานักเรียน 2. การบริหารงบประมาณ โรงเรียนบ้านแค่ดอนหนองบัว มีการจัดทำแผนกลยุทธ์เพื่อพัฒนาการศึกษา วิเคราะห์ความเหมาะสม การเสนอของงบประมาณ จัดสรรงบประมาณ ยึดหลักความโปร่งใส ตรวจสอบ ติดตามการใช้เงิน และผลงาน การระดมทรัพยากร ส่งเสริม สนับสนุน กองทุนเพื่อการศึกษา บริหารการเงิน สอดคล้องกับบัญชี จัดทำระบบฐานข้อมูล สินทรัพย์สถานศึกษา และปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ 3. การบริหารบุคคล โรงเรียนบ้านแค่ดอนหนองบัว ส่งเสริมให้บุคลากร มีการพัฒนาตนเอง ด้วยวิธีหลากหลาย อาทิเช่น การศึกษาดูงาน การทัศนศึกษา การอบรมสัมมนา ทั้งด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติ ส่งผลให้ครูสามารถพัฒนา กระบวนการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ครูมืออาชีพ ตลอดจนสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากรอย่างสม่ำเสมอ 4. การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านแค่ดอนหนองบัว จัดการบริหารองค์กร แบบมีส่วนร่วม ในการจัดการศึกษา ทั้งบุคลากรภายใน และชุมชน เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบต่อการจัดการศึกษาร่วมกัน จัดระบบข้อมูล สารสนเทศ จัดระบบงานธุรการ จัดระบบการบริหารและพัฒนาองค์กร พัฒนาอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อม และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ จากการทุ่มเท กำลัง แรงกาย แรงใจ ของบุคลากรในโรงเรียนบ้านแค่ดอนหนองบัว ตลอดจนการได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน คณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคเอกชน ทำให้โรงเรียนบ้านแค่ดอนหนองบัว มีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ ดังนี้ 1. ผลการทดสอบ NT ด้านคณิตศาสตร์ 69.77 ด้านภาษาไทย 91.88 รวมทั้งสองด้าน 80.83 อยู่ในกลุ่มคุณภาพดีมาก 2. ผลการทดสอบ O-NET ภาษาไทย 62.65 ภาษาอังกฤษ 48.75 สูงกว่าระดับประเทศ และมีผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ 1. เด็กหญิงเพียงขวัญบุญแก้ว เป็นผู้สอบได้คะแนนเต็ม 100 ความสามารถด้านภาษาไทย 2. ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันแกะสลักผักผลไม้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับเขต 3. ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขัน การจัดทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ระดับเขต งานศิลปหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 71 โรงเรียนบ้านแค่ดอนหนองบัว ขอขอบพระคุณค่ะ